เปาจื้อ นอนตัวกลมเป็นซาลาเปาเลยทุกคน เปาจื้อเอาตื่นแล้วเปาจื้อใครมาปลุกหนูนะ หนวกหูจังเลยเสียงอะไรดังอยู่นั่นแหละผมจะนอนแล้ว อย่ามายุ่ง หน้ามันคิ้วจังเลยหน้ามันคิ้วจังเลย หน้ามันคิ้วจังเลยอุ้ยน่ารักจังเลย จุยุ่มยิบไปหมดเลยเปาจื้อ อะไร อย่ามายุ่งกับลูกฉันนะ เจ้ามนุษย์ แม่จ๋า หิวนมผมหิวนม แม่จ๋า เดี๋ยวก่อนนะลูกแม่เหนื่อยแล้วขอแม่พักข้างนอกก่อนนะลูก แต่เดี๋ยวแม่จะเฝ้าเปาจือเอง เลียเพลบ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  อ้าวทำไมแม่หนีแม่หนีไปขวดเล็บแมวตรงนั้น อย่า